ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อ องค์ท้าวเวสสุวรรณจะสามารถช่วยคุณปลดหนี้ได้หรือไม่นะคะ หากคุณบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วท่านจะสามารถช่วยคุณปลดหนี้ได้หรือไม่ เรามีให้เลือกทั้งหมด3กองค่ะ อันนี้เป็นไพ่ทำขวัญ Oracle Card นะคะทุกคน กองที่1 กองที่2 และกองที่3ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนกองที่1กันเลยค่ะ ไพ่ทำขวัญ Oracle Card นะคะทุกคน เรามาดูกัน ระเบียบวินัยค่ะ มีชีวิตชีวาค่ะ และพิเศษค่ะ เป็นไปได้นะคะสำหรับคนกองที่1เนาะ ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นปู่ที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดนะคะทุกคน พูดคำไหนคำนั้นเนาะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณขอพรอะไรจากท่าน ทุกคำขอมีการแลกเปลี่ยนค่ะทุกคน การแลกเปลี่ยนคืออะไร ถ้าเกิดว่าคุณอยากหมดหนี้ คุณก็ต้องขยัน คุณก็ต้องมีระเบียบวินัยในตนเอง แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณดูโทรมให้คุณทำตัวให้มีชีวิตชีวานะคะทุกคน ไปทำอะไรก็ได้ให้คุณแบบผ่อนคลาย ให้คุณแบบไปเที่ยวให้สนุกเลยค่ะ ไปเที่ยวให้แบบสบายใจคุณเลยเนาะ แล้วคุณก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าบางทีการงานของคุณอาจจะเป็นการงานที่ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดนะคะทุกคน ในกรณีถ้าเกิดว่าใครที่มีหนี้สินเยอะๆเนี่ย คุณก็จะยิ่งเครียดเนาะ ถ้าถามว่าท่านจะช่วยคุณไหม โอกาสสูงค่ะ ที่ท่านจะช่วยคุณเนาะ โอกาสที่ท่านจะช่วยเหลือคุณเนี่ย โอกาสสูงมากๆ เพราะว่าคุณได้พิเศษเนาะ แล้วก็เป็นหมายเลข66เนาะ 66 หมายถึง reflect คิดยังไงได้อย่างนั้น ทำยังไงได้อย่างนั้น ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคนกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่สยามทาโรต์เพิ่มนะคะทุกคนว่า ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะสามารถปลดหนี้ให้คุณได้หรือไม่นะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่หมอขอเปิด 3 ใบค่ะ Page of Pentacles ค่ะ Temperance ค่ะ และ Nine of Cups ค่ะ ใต้สำรับค่ะ Strength สำหรับคนกองที่1นะคะทุกคน ท่านสามารถช่วยคุณได้นะ ต่อเมื่อแรงบุญคุณมีมากพอเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ ถ้ากรรมดีคุณเยอะ ท่านสามารถช่วยคุณได้ เหมือนกับว่าแต้มบุญคุณเยอะแล้วแลกจากคำขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านสามารถช่วยคุณได้ ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเริ่มลงทุนธุรกิจแล้วคุณเป็นหนี้อยู่ มีสิทธิ์ที่จะ ปลดหนี้ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครนำเงินไปลงทุนธุรกิจเร็วๆนี้คุณสามารถที่จะ ปลดหนี้ได้ค่ะ คิดว่าไม่น่าเกิน สิ้นปีนี้เนาะ คุณอาจจะค่อยๆทยอยผ่อนทยอยผ่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ แล้วแบบคุณจะสามารถคอมพลีทปลดหนี้ได้ภายในสิ้นปีนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไปกู้ยืมเงินมาทำธุรกิจอ่ะ ก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน ภายในสิ้นปีนี้คุณมีสิทธิ์ปลดหนี้ของตัวเองได้ ถ้าเกิดว่าใครที่ประสบปัญหา เล็กๆน้อยๆยิบย่อย คุณสามารถแก้ปัญหาได้ดีค่ะ คุณสามารถแก้ปัญหาได้ดี แล้วก็สามารถ ควบคุมทุกอย่างได้ดีเนาะ เพราะคุณได้สเตรนนะคะทุกคน คือ ผู้หญิงที่ควบคุมสิงโตเนาะ สิงโตก็เหมือนกับปัญหาค่ะทุกคน ปัญหาคุณสามารถที่จะ ควบคุมได้ control ได้นะคะ คิดว่าดีเลยค่ะสำหรับคนกองที่1เนาะ คิดว่าท่านท้าวเวสสุวรรณสามารถช่วยคุณได้ค่ะ บางท่านที่มาเลือกกองที่1บางคนอาจจะเกิดใน ราศี ธนูค่ะ บางคนอาจจะเกิดในราศีสิงห์ค่ะ บางคนอาจจะเกิดในธาตุดินค่ะ พฤษภกัน มังกรนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเกิดในราศีธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนค่ะ นะคะ สำหรับคนกองที่1แม่หมอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็หมดหนี้หมดสินเร็วๆนะคะ สำหรับท่านใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำให้ขอพรท่านเนาะ เพราะว่าบางทีท่านอาจจะเมตตาคุณด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสิ่งสำคัญสำหรับ การ ทำด้วยตัวเองเนาะ ขยันขันแข็งนะคะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคนกองที่2กันเลยค่ะทุกคน สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ คุณได้คำว่าดื้อดึงค่ะ คุณได้คำว่า กระตือรือร้นค่ะ และคุณได้คำว่าเด็กดีค่ะ คนกองที่2นี่ องค์ท้าวเวสสุวรรณนี่มองว่าคุณ เป็นเด็กอยู่เสมอเลยเนาะ ท่านอาจจะ คนกองที่2เป็นไปได้สูงว่าจะเป็นลูกหลานองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ถ้าเกิดว่าคนกองที่2นะ ถ้าช่วงไหนที่คุณแบบ ทำตัวงอแง ทำแบบดื้อรั้นดันทุรังจะทำนู่นทำนี่ซึ่งมันแบบมันอาจจะเป็นในทางที่ไม่ถูก ท่านอาจจะ ส่ง เขาเรียกว่าอะไรบทลงโทษเล็กๆน้อยๆมาให้คุณ หรือว่าบางคนอาจจะไป สัญญาอะไรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณไว้ แล้วก็ไม่ได้ทำ หรือว่าผิดคำสัญญา ท่านอาจจะมีแบบส่งบทลงโทษเล็กๆน้อยๆมาให้คุณ ให้คุณรู้ตัวว่า ต้องทำไปในทางนี้นะ ท่านอยากให้ทำไปในทางนี้อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ เนาะเพราะคุณได้คำว่าดื้อดึงนะคะทุกคน แล้วก็ ท่านถ้าเกิดว่าปลดหนี้ได้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำตัวกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของท่านเนี่ย คิดว่าท่านช่วยคุณแน่ๆค่ะ เนาะสิ่งสำคัญในการที่ทำให้ ทุกคนเนี่ยปลดหนี้ได้เนี่ยเรียกได้ว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณต้องไม่เลือกงานเนาะ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมคะ เด็กคนนี้กำลังจับปลาดุกเนาะ ใส่ กระบวยนะทุกคนเรียกว่ากระบวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เรียกได้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลือกงาน คุณค่อยๆทำไปเรื่อยๆกระตือรือร้นที่จะหาเงินปลดหนี้คุณไปเรื่อยๆเนี่ย มีโอกาสสูงมาก ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเด็กดีแล้วเนี่ย เป็นไปได้ว่าท่านท้าวเวสสุวรรณจะช่วยคุณค่ะ เนาะ สำหรับคุณคนที่สองเรียกได้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะปลดหนี้คุณจะปลดหนี้แบบก้อนเล็กๆอะค่ะ ก้อนเล็กๆเนาะแล้วก็แบบค่อยๆปลดไปเรื่อยๆ ปลดไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย จะไม่ใหญ่ๆเหมือนเท่าของคนกองที่1นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่สยามทาโร่เพิ่มค่ะทุกคนว่า องค์ท้าวเวสสุวรรณสามารถ ช่วยคุณในการปลดหนี้ได้หรือไม่นะคะ คุณได้ The Emperor ค่ะ คุณได้ Three of Cups ค่ะ และคุณได้ The Tower ใต้สำรับค่ะ King of Pentacles ค่ะ เป็นโอกาสสูงนะคะสำหรับคนกองที่2เนาะ เห็นได้ว่า คุณมีการปูพื้นฐานการเงินมาแล้วส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าถามว่าการที่คุณใช้เงินเป็นหนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อาจเป็นไปได้ว่าพื้นฐานคุณอาจจะค่อนข้างแน่นอยู่แล้วเนาะ ค่อนข้างมีเงิน แต่ถ้าถามว่าเร็วๆเนี้ย มันจะมี มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณทางด้าน การเงิน ช่วยเหลือแบบปุบปับอะค่ะ ช่วยเหลือแบบบางทีคุณก็งงๆเนอะ เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆคนนี้ถึงเข้ามาช่วยอะไรแบบเนี้ย เรียกได้ว่าบางทีองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอาจจะเมตตาคุณเนาะ คุณอาจจะเป็นลูกหลานท่าน แล้วท่านได้ดลบันดาล ให้ใครสักคนหนึ่งเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ในยามคับขัน ในยามที่คุณแบบ ไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรแบบเนี้ย ไปต่อไม่ได้แล้วแบบเป็นหนี้ก้อนใหญ่แล้ว แต่ว่ายังไม่มีเงินคืน เป็นไปได้ว่าอาจจะมีผู้ใหญ่บางท่าน ผู้ใหญ่ที่เป็นอาจจะเป็นผู้ชาย ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือบางกรณีบางท่านอาจจะได้เป็นผู้หญิง เพื่อนๆคุณที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ กัลยาณมิตรคุณเข้ามาช่วยเหลือคุณใน การที่คุณแบบประสบปัญหาในครั้งนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นการดลใจจาก องค์ท้าวเวสสุวรรณที่ดลใจคนคนนั้นให้เข้ามาช่วยเหลือคุณ ก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับคนกองที่2นะคะ บางคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ ก็มีโอกาสสูงมากๆเลยค่ะ เป็นไปได้สูงว่าสำหรับคนกองที่2บางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรแบบ เฉียบพลัน ปัญหาแบบที่ทำให้คุณไม่ทันตั้งตัวเนี่ย คิดว่าคุณไปขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณได้เนาะ บางทีอาจจะเป็นหุ้นส่วนคุณที่พอที่จะ support คุณได้เช่นกันค่ะ เรียกได้ว่าถ้ามีปัญหาอะไรสำหรับคนกองที่2มีคนช่วยเหลืออย่างแน่นอน คุณจะไม่โดดเดี่ยว คุณจะไม่เผชิญกับปัญหาคนเดียวอย่างแน่นอนค่ะ เนาะ สำหรับราศีนะคะ สำหรับคนกองที่2เนาะ บางคนอาจจะอยู่ในราศี เมษค่ะ บางคนอาจจะเกิดในราศีธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเกิดในธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะทุกคน บางคนอาจจะมีดาว มฤตยู อยู่ในเรือนเกิดนะคะ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ที่แบบ เกี่ยวกับปุบปับฉับพลันการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอะไรแบบนี้ค่ะ คิดว่าสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่คนกองที่2คุณสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่มาเลือกกองที่2ท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้แบบสามารถปลดหนี้ได้เนาะ หมดหนี้หมดสิน เร็วๆนี้นะคะทุกคน มาค่ะ สำหรับคนกองที่3ของเรานะคะ เรามาดูกันค่ะ คุณได้อะไร งานถนัดค่ะ ติดอยู่ในใจค่ะ และ ผลกระทบค่ะ สำหรับหัวข้อองค์ท้าวเวสสุวรรณจะช่วยปลดหนี้ให้คุณได้ไหม คิดว่าท่านสามารถมาช่วยคุณได้นะ แต่ว่า บางอย่าง ในการที่พลังงานดีๆจะส่งมาถึงคุณเนี่ย คุณจะต้องเคลียร์พลังงานลบๆของคุณออกก่อนเนาะ บาง คนอาจจะมีความเศร้าค่ะ บางคนอาจจะมี ความกังวลอะไรที่ติดอยู่ในใจแล้วมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นออร่าเทาๆที่มันกันพลังงานดีๆที่ท่านส่งลงมาให้คุณนะคะ คิดว่าสำหรับคนกองที่3คุณอาจจะ ลองหาอะไรทำที่คุณรักคุณชอบเนาะ ที่คุณคิดว่าคุณถนัดในการที่ทำเป็นงานเสริมก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่างานประจำหลักของคุณเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเนี่ย ท่านจะช่วยส่งเสริมคุณนะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์พลังงานด้านลบอะไรของคุณออกเนี่ย คิดว่ามันจะ ทำให้คุณสามารถที่จะรับ การช่วยเหลือจากท่านได้นะคะ คิดว่าคนกองเนี้ย คนกองที่3เนี่ย เหมือนจะมีการเตือนอะไรบางอย่างที่มาจากท่านเนาะ ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ หรือถ้าอ่านตามภาพเนี่ย ขออภัยนะคะทุกคนอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบางท่านนะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งสูญเสียญาติผู้ใหญ่ไป บางคนอาจจะสูญเสีย คนในครอบครัวไปอย่างกระทันหัน ซึ่งท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เหมือนกับว่าอยากเตือนเนาะ อยากเตือนว่าให้แบบคุณมีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะทุกคน ขอให้หนักแน่นค่ะ ไม่ว่าอะไรจะมากระทบคุณก็ตามทางด้านจิตใจทางด้านความรู้สึก ขอให้คุณ หนักแน่นค่ะเนาะ เพราะบางทีแบบมันเป็นสายฟ้าฟาดลงมาอย่างเงี้ย มันทำให้คุณ ช็อก ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะเนาะ สำหรับพลังงานบางท่านนะคะ สำหรับคนกองที่2เนาะ ท่านอยากให้คุณ ในกรณีปลดหนี้เนี่ย ท่านอยากให้คุณเคลียร์พลังงานของคุณออกก่อน เพื่อที่จะท่านจะได้ส่งการช่วยเหลือมาถึงคุณได้เนาะ และท่านอยากให้คุณทำงานที่คุณถนัด งานที่คุณชอบนะคะ แล้วมันจะช่วยในการ หมุนเวียนเงินที่ดีเข้ามาหาคุณนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่สยามทาโร่เพิ่มค่ะทุกคน ว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณ จะช่วยคุณ ปลดหนี้ได้หรือไม่นะคะ 3 ใบค่ะ Two of Cups ค่ะ ท่านเมตตาคุณนะเนี่ย The Hierophant ค่ะ ท่านเมตตาคุณจริงๆ 7 เหรียญค่ะ และใต้สำรับค่ะ Two of Pentacles ค่ะ คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ อะไรอะไรก็แล้วแต่มันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น มันจะเริ่มปรับให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณได้สองถ้วยกับ2เหรียญมา ทุกอย่างจะเริ่มสมดุล และท่านจะ ทำให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้น ท่านจะลงมาช่วยคุณเนาะ เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว หรือเปล่าสำหรับคนกองที่3นะคะ บางคนอาจจะบูชาท่านอยู่แล้ว บางคนอาจจะมีท่านอยู่บนหิ้งพระ แล้วก็คิดว่าสำหรับบางคนที่ คุณมีงานประจำอยู่แล้ว หรือว่าคุณมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ที่คุณทำมานานแล้วเนี่ย เร็วๆเนี้ยค่ะ ท่านจะมาช่วยให้ ผลผลิตคุณ ผลิดอกออกผลเร็วขึ้นเนาะ เพราะว่าคิดเห็นว่าคนกองที่3เนี่ยคุณมี การใช้จ่ายเยอะเนาะ ใช้จ่ายเยอะแล้วคุณก็ได้เงินมา ใช้จ่ายเยอะแล้วคุณก็ได้เงินมา เรียกได้ว่าคุณจะมีเงินเข้าเงินออกตลอดเวลาค่ะ ก็คือจะไม่มีการเสียสมดุลในจุดๆนี้นะคะ คิดว่าท่านช่วยเหลือคุณเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ ผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าผู้ใหญ่ในทางสายจิตวิญญาณของคุณเนี่ย ท่าน พร้อมที่จะมอบการช่วยเหลือให้กับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ติดอยู่ในใจอะไรของคุณก็แล้วแต่คิดว่าให้คุณลองเข้าทางธรรมเนาะ ให้คุณลองเข้าทางธรรม ปรับสมดุลทางด้านอารมณ์ของคุณให้ดีในช่วงนี้ ให้มันกลับมาสมดุลเหมือนเดิม ให้มันกลับมามั่นคงเหมือนเดิม หากคุณยังเศร้าอยู่ หากคุณยัง ติดอยู่กับความเศร้าหมองเนี่ย อะไรดีๆที่มันจะส่งมาหาคุณเนี่ย มันจะยากเนาะ เพราะเหมือนกับว่าคุณมีออร่า เทาๆครอบคลุมคุณอยู่อะ แล้วไพ่อะองค์ท้าวเวสสุวรรณอยากให้คุณเคลียร์พลังงานตรงนั้นไปนะคะ บางคนอาจจะไปทำบุญก็ได้ค่ะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนาะ แล้วก็ทุกครั้งนะคะสำหรับคุณกรที่3เนาะ คุณอย่าลืมอุทิศบุญให้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้มี แรงในการช่วยตัวคุณเนาะ คิดว่าคนกองที่3เนี่ย อะไรร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เร็วๆนี้มันจะผ่านพ้นไปค่ะ เนาะ ทุกอย่างจะเริ่มกลับมาปรับมาเป็นปกติ นะคะ ด้วยความช่วยเหลือจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ค่ะ สำหรับคุณกองที่3นะคะ บางคนอาจจะเกิดใน ราศีธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนเนาะ บางคนอาจจะเกิดใน ราศีพฤษภค่ะ บางคนอาจจะเกิดในราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะทุกคน ค่ะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบคลิปนะคะทุกคน แล้วก็หากท่านใดนะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอเนาะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แม่หมอก็ฝากกดด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ